สองร้อยหกสิบสามล้าน candy ไปสุ่มกัน ตัว mythic ไม่มาวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนแล้วนะครับ ฟาร์มมาอย่างเยอะ ได้ข่าวว่ามันออกง่ายไม่ใช่เหรอ ขอเปิดบูธหน่อยละกัน <laughs> ไอ้หนุ่มประเดิมหน่อย ตัวที่หนึ่งอ่ะ เออ epic ก็ยังดีวะ รัวรัวเลย Legendary โอ้โห เออ ทำไมคนอื่นเปิดแบบ Legendary แบบออกออกแบบรัวๆเลย ผมคือแบบตัวแรอะรัวๆ ดูดิ ไอ้หนุ่ม <laughs> เฮ้ย เกินไป เกิน เกิน ผมถามจริง เออ ผมว่ามันไม่ใช่ละ <laughs> ไล่ดวงหน่อย โอ้โห มาสุ่มตัวนี้คือ epic เดี๋ยว ทำไมหน้าตามันเหมือนกันเลย เอ้า แล้ว <laughs> แล้วมันเหมือนกันเลยเหรอ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย มันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ย ตู้นี้เยอะกว่า ตู้นี้ตัว epic ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตู้นี้ epic ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไปเปิดตู้โน้นทีเดียวได้ epic เลย แต่มาตู้นี้ค้างคาว เดี๋ยวมาลองตู้ golden บ้างดิ ถ้าเราสุ่มตู้นี้ใช่ไหม ตู้ละหนึ่งล้านเนี่ย ได้ตัว สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย คือเรากำไรใช่ไหม เออว่ะ เออว่ะ ตู้นี้ดีกว่า เฮ้ย แต่แบบ สองเปอร์เซ็นต์ มันไม่ออกเลยอะ <laughs> นั่นไง เนี่ยกำไรนะครับ ตัวนี้คือกำไรนะครับ เออกำไร จะไม่ออกเลยเหรอ ถามจริง เออ เฮ้ย เฮ้ย ถ้ามารัวๆอย่างนี้คือกำไรเลยนะ ขอ โอ้โห เออ มันต้องอย่างนี้ดิ ขอ Legendary ได้ไหม <laughs> เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ขอตัวแรกก็ได้ตัวเนี้ย โอ้โห เออ Legendary น่าจะออกยากนะครับตัวนี้ แล้วก็ Mythic เนี่ยไม่ต้องไปหวังเลย Epic ยังพอหวังได้อยู่นะครับ ขอสุ่มตัวนี้ยาวๆเลย กระเป๋าเต็มแล้วเว้ย โอ้โห ตัวแรเพียบเลย มันสามารถรวมได้หรือเปล่าเนี่ย ผมขอไปรวมก่อนละกัน ไม่รู้ว่าสูตรมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตัว basic เนี่ย สิบสอง ตัว มันจะได้ตัว rare มาหรือเปล่าที่เป็น rainbow อุ้ย ได้ตัวนี้เลยเหรอ ได้ตัวโดตู้เก่า ก็ ก็ดีอยู่นะ <laughs> สิบสอง ใช่ไหม เดี๋ยวลองใช้เก้าตัวดู เก้าตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร เก้าตัวได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัว rare ที่เป็น rainbow ลองหกตัวดูบ้างนะครับ หกตัว ได้เจ้าตัวนี้มา ผมว่าเก้าตัวเนี่ยน่าจะคุ้มสุดนะครับ เพราะว่าใช้ตัวนี้นะครับ สามตัว มันจะได้ตัว epic ที่เป็น rainbow มา มันได้ชัวร์ๆใช่ไหม โอเค ได้ชัวร์ๆ ทีนี้ก็เอาไปทำเป็น rainbow ห้าตัว หวังว่าจะไม่แตกนะครับ เออ ห้าตัวยาวๆไปเลย ดวงผมมันไม่แย่ขนาดนั้นว่ะ <laughs> ได้อีกสักตัวไหม ได้อยู่ เอ้ย พอดีเลยนะ รอบละห้าตัว แล้วก็ตัว epic สี่ตัว หวังว่าจะไม่แตกนะครับ เออ แล้วก็ทีนี้เอาเจ้าแวมไพร์เนี่ยที่เป็น rainbow มารวมอีกครั้งหนึ่ง แวมไพร์ rainbow สามตัวนะครับ มันจะได้ตัว epic ที่เป็น rainbow มา เอ่อ เอ้า ได้ตัวนี้เหรอ เอ้า <laughs> สูตรมั่วเลยนี่ แล้วทำไมผมรวมก่อนหน้านี้มันได้ตัวนี้มา อะไรวะน่ะ อ่ะ อีกรอบนึง เดี๋ยวลองใส่สี่ตัวไปถ้างั้น ได้ นี่ไง ได้มานะครับ ต้องใช้สี่ตัว สี่ตัวคือการันตีใช่ไหม น่าจะอย่างนั้น มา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  สุ่มกันต่อ ขอตัวเลเลย โอ้โห เอ้ย ถ้าได้ Legendary ที่เป็น golden เนี่ย อันนี้คือกำไรของแท้เลยนะครับ <laughs> กำไรของแท้เลย เฮ้ย แจ่มดีหนุ่ม ตัวแรออกมาบ่อยอย่างเงี้ย เอ้ย แจ่มเลย แจ่มเลย ทักไม่ได้เลยนะ ทักปุ๊บหายปั๊บ อันนี้ <laughs> มารัวๆเลยนะ เออ เฮ้ย ตัวแรมาบ่อยจัด <laughs> พอทักแล้วหายยาวๆเลย น่ะ เป็นอะไรเนี่ย เอ้า กระเป๋าเต็ม ไป เหมือนเดิมนะครับ ผมเอาตัวแรมาทำเป็นเรนโบว์ก่อนละกัน ไม่ต้องเดินหลายรอบนะครับ ห้าตัวเหมือนเดิม จะได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ตัวแร เหมือนเดิมนะครับ สูตรนิ่งแล้ว สูตรนิ่งแล้ว <laughs> รับรองอร่อยชัวร์ เก้าตัว ยาวๆไปเลย แล้วก็เอาตัวแรที่เป็นเรนโบว์สี่ตัว มันจะได้ตัว epic มา นี่ไง สูตรนิ่งจริง แบบอร่อยชัวร์เลยอะ ตัวละสาม million นะครับ แล้วถ้าเราเอาตัว epic มาใส่ หกตัว มันจะได้ตัว Legendary ที่เป็น rainbow หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่อยากลองเลย ไม่อยากเสี่ยง ยังเหลืออีก เก้าสิบแปด ล้าน ไป เออ เฮ้ย ดีดีดี เฮ้ย มาบ่อยนะ epic รอบนี้ เหมือนเดิมนะครับ <laughs> epic ได้สักตัวไหม นี่ถ้าสี่ตัวติดสองรอบนะ เราได้สองตัวเลย โลภมากลาภหายไหม ไม่หายดิ ผมมากับดวงว่ะ สองตัวไปเลย เออ เป็นไง โอ้โห มากับดวงจริง ที่เหลือก็ตัวแรนะครับ ใช้ห้าตัว สูตรเหมือนเดิมนะครับ เบสิกเก้าตัว ตัวแรที่เป็นเรนโบว์สี่ตัวนะครับ ตัวนี้มาจากไหนเอ่ย <laughs> อย่าบอกนะว่าผมใส่ตัวผิดไปอะ Legendary สามตัวยังอยู่ครบ ผมค่อยหาสูตรนะครับ ว่าเอาตัว Epic เนี่ยมารวมมันจะได้ตัวอะไร ยังเหลืออีก ยี่สิบ ล้าน ไป ก็สรุปคลิปนี้นะครับ สองร้อยหกสิบสาม ล้าน candy ได้มาประมาณนี้นะครับ ถ้าผมเอามาสุ่มตู้นี้นะครับ ตู้หกแสนเนี่ย ถ้าผมดวงดีเนี่ย ผมอาจจะได้ตัว Legendary ที่เป็น Golden เยอะกว่านี้นะครับ แต่ถ้าผมดวงดีเยอะกว่านั้น ผมก็อาจจะได้ตัว Mythic นะครับ แต่เท่าที่ผมเปิดมาเนี่ย ผมคิดว่าดวงผมไม่มีเลย <laughs> ผมเลยมาเปิดตู้นี้นะครับ ได้ตัว Epic มาตัวละสาม billion เนี่ย ผมว่าผมพอใจนะครับ สำหรับผมนะครับ ได้มาแค่นี้ผมว่ามันก็คุ้มนะครับ สำหรับดวงที่ผมมีอยู่ <laughs> สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ไปละ บาย